คุณได้เหรอ ขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณครับ ขอ ขอบคุณทุกอย่างอยาก พอแล้วไอ้เหี้ยขอบคุณเจขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวหนึ่งในประเทศยอดฮิตของคนไทยกัน ประเทศนั้นก็คือไต้หวันครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของทริปนี้นะครับ เราจะไม่ได้ไปไต้หวันกันตั้งแต่แรกนะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะไปประเทศยอดฮิตอีกประเทศหนึ่งครับ ก็คือเกาหลีใต้ครับ แต่ปัญหาของเราก็น่าจะเหมือนกับใครหลายๆคนครับ นั่นก็คือ KETA ครับ หรือ Korean Electronic Travel Authorization หรือภาษาไทยก็คือการลงทะเบียนเข้าเกาหลีใต้โดยไม่ต้องขอวีซ่าครับ โดยไอตัวเจ้าปัญหา KETA นะครับ อนุมัติให้เพื่อนเราบางคนผ่าน เพื่อนเราบางคนไม่ผ่านครับ เราจึงตัดปัญหาด้วยการย้ายไปเที่ยวประเทศที่อ่อนโยนกับเรามากกว่านี้ครับ นั่นก็คือไต้หวันครับ โดยการเดินทางนะครับ เราเดินทางด้วยสายการบิน อี วา Air ครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งครับ ค่าเงินไต้หวันก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ของค่าเงินบาทครับ คิดง่ายมาก
ไหนดิ
ไม่ได้มันกดยาก
โชว์เงินดิกรีดเงินโชว์
กรีดเงินโชว์
กดอะไรวะ กดให้มันเต็ม
ให้เงิน ให้เงินหนูหนู
เพราะกูเบอร์
เฮ้ย
โดยที่แรกที่เราต้องไปหลังจากถึงไต้หวันนะครับ ก็คือการไปลุ้นรางวัลครับ โดยไต้หวันจะแจกรางวัลให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ รางวัลละประมาณเกือบ ห้าพัน บาทเลย บรรดานักเสี่ยงโชค เดี๋ยวไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ หวังได้ไหม ได้ทุกคนเลยปะ
ลงเรา
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่เคยได้มาแล้วไหม
ใครได้
อืม อ้าวไม่มีใครเลย
อันไหนก็ได้
อันต้องเป็นสุดท้าย อ่ะเรา บวย
คุณได้เหรอ
เออ
แบบนึง
กูกดให้เอาเปล่า กูกดให้เอาเปล่า เอาภาษาเกาหลี หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วเพื่อน
หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลือกแล้ว
ไม่ได้นะ
เทโพด กูไปแลกก่อนไอ้สัส
สรุปผลนะครับ สมาชิกทริปนี้มีทั้งหมด เก้า คนครับ ได้มา สอง รางวัลครับ ก็ยังถือว่ามีโชคอยู่บ้างพอตัวครับ หลังจากออกมาจากสนามบินนะครับ เราก็จะเดินทางจากสนามบินเทาหยวนไปโรงแรมเพื่อฝากกระเป๋าครับ โรงแรมคืนแรกกับคืนที่สองของเรานะครับ จะอยู่แถวซีเหมินติงครับ ซีเหมินติงก็จะเป็นย่าน Walking Street นะครับ มีแหล่งของกินแหล่งช้อปปิ้งครับ จะคึกคักมากในช่วงเวลากลางคืนนะครับ อารมณ์ก็คล้ายๆกับสยามอะครับ เหมือนกันกูว่าแบงค์เหมือนมึงเลย รู้ยังเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ไปปาเปาเวล
ป่าเป้าเวล
ตลาดเกิน
ของจริงคนเนี้ย ในที่สุดเราก็ถึงโรงแรมครับ โรงแรมของเราชื่อปาป้าเวลครับ พักในคืนแรกและคืนที่สองครับ แต่ตอนนี้เรามาฝากกระเป๋ากันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันเลย ประสบการณ์แรกของไต้หวันนะครับ ก็คือให้ซื้อบัตรการเดินทางพวกรถไฟหรือรถบัสนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ เพราะจะราคาร้อยเดียวถูกกว่าที่สนามบินครับ
โดนหลอกหลอกอีกแล้วเราไอ้โจ
โดนหลอกอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ร้อยเดียวไอ้สัตว์ที่ซื้อมาเท่าไหร่
อ๋อ เชี่ยโดนอีกแล้ว
เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยไอ้เหี้ยสองร้อยไอ้สัตว์
ไอ้บัตรเนี่ยนะ ไอ้บัตรดูเท่าไหร่
ร้อยเดียว
สัตว์เอ้ย อุ้ย อันนี้อะไรที่ต้องการ มาซัดมาซัด มาซัด มาซัด อร่อยไหมจาน
สุดๆครับ
สุดๆครับ มื้อแรกของเราที่ไต้หวัน หลังจากกินข้าวเช้ามื้อแรกที่ไต้หวันเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาไต้หวันครับ
อ๋อเป็นพนักงานปิดประตู
ก็คือชานมครับ หาได้ง่ายมากและมีเยอะมากครับ และที่สำคัญนะครับ เท่าที่ได้ลองมาอร่อยเกือบทุกร้านเลยครับ
แต่ว่าอันใหญ่อะอันใหญ่คืออันปกติ
ไม่บูมครับ หลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปยังที่เที่ยวต่อไปเลยครับ ก็คือจิ่วเฟินครับ นั่งรถบัสต่อเดียวก็ถึงครับ เดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆครับ
ที่นู่นน่าจะมีแหละ
ถ้าถามว่านั่งสายอะไรก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ใช่คนวางแผนครับ เปิด Google Maps ดีกว่าครับ ง่ายกว่า จิ่วเฟินนะครับเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเขาในเขตเมืองจีหลงครับอยู่ทางตอนเหนือของไต้หวันนะครับตามประวัติแล้วนะครับแต่ก่อนจิ่วเฟินเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองครับเพราะแร่ทองคำครับแต่พอแร่ทองคำลดน้อยลงนะครับก็พลอยซบเซาลงไปด้วยแต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีร้านค้าต่างๆมาเปิดในเมืองจิ่วเฟินนี้นะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวไต้หวันเองมาท่องเที่ยวครับทำให้เมืองกลับมาคึกคักอีกครั้งครับแล้วก็ยังเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันนี้ครับนอกจากจิ่วเฟินจะเป็นเมืองที่บรรยากาศดีถ่ายรูปสวยแล้วนะครับยังมีอาหารที่
ลมละลายอ่ะเพื่อนกูอ่ะ
น่าลองอีกหลายอย่างครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเราลองกินอาหารอะไรกันบ้าง
เป็ดเชอรี่สั่งไปแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้วไม่ได้ไม่ได้
อันนี้นะครับเป็นเป็ดเชอรี่อ่า
ในรูปแบบใหญ่ใช่ไหม
อ่าในรูปครับ
ไอ้นนท์เพิ่งรอรีวิว
เริ่มเย็ด
แม่ คนไทยนี่พี่เบาเว้ย
อันนี้นะครับ
รีวิวหน่อยพี่บ่าว
อันนี้เป็ดเชอรี่
เชอรี่
อ่า cherry duck ก็คือกินแล้วละมุนครับ
เฮ้ย
คือแบรนด์คือแบรนด์อยู่นะ
อันนี้ อ่ะ อันนี้โค้กอันนี้โค้ก
อันนี้อะไร
อันนี้ตะเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบ ไก่ต้ม
อันนี้นะครับ
อ่าไก่ต้มน้ำปลาล้า
import มาเหรอ
import
อันนี้
อันนั้นไก่ต้มเป็นส้มตำ
ทำเฉย
นั้นเป็นไส้ครับไส้ย่าง
ตีนไก่ไม่เหรอ
ตีไหน
ตีนไก่ตีนไก่ ใส่ ถ่ายครับ
พ่อก็ขอหั่นเป็นสี่ส่วนได้ไหม อันนี้บอกเขา
Yeah, can you focus?
แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของจิวเฟินกันครับ ก็คือ High Mountain Tea ที่ราคาประมาณ พันสามร้อย บาทครับ คือราคาจะขึ้นอยู่กับจำนวนคนด้วยครับ ยิ่งมาจำนวนคนเยอะก็จะยิ่งบวกราคาขึ้นไป คล้ายๆกับเป็นค่าเข้าไปชมวิวประมาณนั้นครับ แต่ว่าวิวของร้านนี้ก็ถือว่าสวยสวยเลยครับ แต่ชานั้นผมอาจจะยังเข้าไม่ถึง ในตอนแรกนะครับก็จะมีพนักงานมาคอยสาธิตการทำให้ดูก่อนนะครับ น้ำร้อนที่เทไปในตอนแรกนะครับ ก็คือการเหมือนเหมือนเป็นการล้างแก้วครับ ยังไม่ใช่การชงนะครับ เดี๋ยวจะมีการชงอีกทีในตอนหลังครับ
นี่ห่างจนจะเต็ม เมื่อกี้เขาจะเทน้ำร้อนใส่กาตอนแรก
ล้างปะ
วอลกา
หลังจากที่พนักงานได้สาธิตการชงไปในครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปพนักงานเขาจะให้เราได้ชงเองนะครับ แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวของจิวเฟินแล้วก็ชา High Mountain Tea ครับ
ไอ้ควย
เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาของเราสมาชิกกันดีกว่าครับ ว่าจะอร่อยกับชาไฮเมาน์เทนทีมากขนาดไหน
หอมจริงหอมจริงแต่มันหอมจริง
ไม่พอ
คารวะท่านอาจารย์ สำคัญ
มีวิธีกินของร้อนต้องต้มเป่าแล้วก็ดูด
แต่มันไม่ขมเหมือนเดิมนะ
ไม่จริงๆพูดจริง
เหมือนมันไม่ขมเหมือนเดิมอ่ะ
ร้อน
thirty second
thirty second โอเคครับ
เอาแก้วนี้มาดิเดี๋ยวผมจะทำแบบเมื่อกี้เลยจำได้ไหมว่าของใคร
สัมภาษณ์หน่อยดิกินเป็นไง ชา
รู้สึกว่ามัน
ชาพันสาม
เหมือนได้กลิ่นของไต้หวัน
อุ้ย
เหมือนได้กลิ่นนะ อืม
ต้องมันต้องลองใช่ไหม
ต้องลองต้องลอง
สุดยอดสุดยอดพัน
คือหอมอะตลบอบอวนเลย
สาม ตลบวัวเลย
ตลบอบอวนเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
จืดไปนิด
ไม่ไม่นิดเลยเหี้ย
ตอนนี้จะล้างแล้ววันนี้หน่อย ล้างเยอะไป
พอถึงช่วงเย็นๆนะครับ เราก็ได้เวลาเดินทางกลับไปยังซีเหมินติงครับ โดยส่วนตัวแล้วจิวเฟินเป็นที่เที่ยวที่ผมชอบนะครับ อากาศกำลังดี กลางคืนคงจะสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ผมไม่ได้มีโอกาสได้อยู่จนถึงกลางคืนนะครับ
ครับ ไม่ไม่ไหวอะดิ บอกว่าหาตี้มาเดินกลางคืนนี้
และแล้วก็มาถึงอาหารมื้อเย็นนะครับ ร้านที่เราจะไปกินมื้อเย็นกันนี้เป็นร้านที่หัวหน้างานของน้องแก้มนะครับ ซึ่งเป็นคนไต้หวันแท้นะครับ ได้แนะนำมาพร้อมกับ ได้เลี้ยงเราด้วยครับ
เมนูเนี้ย
ขอขอบคุณเจสัน
พันห้าว่าเอง
ขอขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณครับ
เจสันไม่ดูแนะนำ
ขอ ขอบ
อาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าเจสัน
พอแล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณเจสัน
ขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณเจสันครับ ขอบคุณ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณเจสันครับ เจ้าภาพมื้อนี้ครับ นอกจากจะเลี้ยงเราแล้วนะครับ ก็ยังสั่งอาหารให้เราด้วยนะครับ สั่งผ่านโทรศัพท์มาเลยครับ จากเมืองไทยเลย แล้วอาหารมื้อนี้คืออร่อยมากครับ ผมยกให้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในไต้หวันเลย ร้านอะไรผมบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่านชื่อร้านไม่ออกครับ ต้องไปหาแปลเอาเองครับ ถ่ายหน้าร้านมาให้แล้ว โอเคครับ หลังจากเราอิ่มท้องแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเดินทางกลับไปพักผ่อนนะครับ ที่พักของเราที่ปาป้าเวลนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ต่อครับ สนุกแน่นอนครับ